สำนักข่าว Radio Free Asia รายงานอ้างซอมินตุนโฆษกรัฐบาลทหารว่าการถอนกำลังจากฐาน เก้า แห่งจะถูกหยิบมาหารือในที่ประชุมคณะกรรมการร่วมชายแดนไทยเมียนมานะครับ ด้านผู้ประสานงานของกองทัพสหรัฐว้าในเมืองล่าเสี้ยวระบุว่ากองทัพสหรัฐว้ายังไม่มีแผนในการถอนกำลังออกจากฐานต่างๆ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมากองทัพบกได้ประสานกองทัพสหรัฐว้าใต้ให้ถอนกำลังจากฐานดังกล่าวครับตัวแทนของกองทัพสหรัฐว้าใต้ก็รับข้อเสนอและจะให้คำตอบในวันนี้นะครับ ด้านพลโทกิติพงษ์ แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามระบุว่ากำหนด สามสิบ วันเป็นเพียงกรอบเวลาในการให้คำตอบของกองทัพสหรัฐว้าใต้เท่านั้น โดยกองทัพภาคที่สามมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบและการใช้กำลังทหารจะเป็นคำตอบสุดท้ายในการแก้ปัญหาดังกล่าว
ของเราพร้อมอยู่แล้วครับทหารของเราเนี่ยผมเรียนเลยว่าเรามีการฝึกการอะไรตามวงรอบอยู่แล้วช่วงนี้เข้าสู่การฝึกตามวงรอบประจำปี นะไม่ว่าจะเป็นภาคกองร้อยภาคกองพันซึ่งซึ่งมันก็จะมีการ เคลื่อนย้ายกำลังทหารเข้าสนามฝึกอะไรต่างๆก็มีการยิงปืนมีอะไรเป็นธรรมดาตามวงรอบประจำปีอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมครับกองทัพสหรัฐว้าหรือที่เรารู้จักกันในชื่อกองกำลังว้าแดงมีเขตอิทธิพลอยู่สองจุดนะครับจุดแรกก็คือรัฐฉานตอนเหนือในพื้นที่สีเหลืองครับและจุดอีกจุดหนึ่งก็คือรัฐฉานตอนใต้นะครับโดยมีเมืองปางซางเป็นจุดศูนย์กลางในเขตอิทธิพลของรัฐฉานตอนเหนือเมืองนี้มี อาณาเขตประชิดกับพรมแดนของจีนส่วนเขตอิทธิพลในรัฐฉานตอนใต้มีพรมแดนประชิดกับภาคเหนือของไทยครับก็ครอบคลุมตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ไปจนถึงจังหวัดเชียงรายนะครับโดยฐานของกองกำลังว้าแดงเนี่ยจะเรียงรายอยู่ตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมาทั้งอำเภอปางมาผ้าอำเภอปายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอำเภอเวียงแหงกับอำเภอเชียงดาวในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับทีนี้มันมีภาพถ่ายดาวเทียมที่พบประมาณ แปดถึงเก้า ฐานได้ดัดแปลงภูมิประเทศบนสันเขาที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนชัดเจนระหว่างไทยกับเมียนมาครับพื้นที่บริเวณนี้เรียกว่า No Man's Land นะครับแถมบางจุดเนี่ยล้ำเข้ามาในไทยอย่างชัดเจนนะครับเช่นฐานดอยหัวม้าหรือว่าฐานดอยหนองหลวงนะครับคือกองกำลังว้าแดงตั้งฐานล้ำเข้ามาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเลย ด้านรองศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นายกสมาคมภูมิภาคศึกษากำลังลงพื้นที่ในช่วงเวลานี้นะครับก็เสนอให้หน่วยงานความมั่นคงเร่งดำเนินการกรณีที่รุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยสำหรับการตั้งฐานของกองกำลังว้าแดงเป็นการขยับทางยุทธศาสตร์เพื่อผลประโยชน์ของกองกำลังตัวเองครับขณะที่การวางกำลังอย่างไม่เข้มข้นของไทยก็ทำให้ถูกฉกฉวยโอกาสไปได้ง่ายๆนะครับและถ้าเราดูภาพใหญ่วิกฤตความขัดแย้งในเมียนมานับตั้งแต่การก่อรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้กำลังส่งผลกระทบต่อไทยในหลากหลายมิติครับ ทั้งความมั่นคงและเศรษฐกิจ ศูนย์นโยบายยุทธศาสตร์ได้เปิดเอกสารข้อเสนอในการแก้ปัญหานี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เปิดให้ภาครัฐกับภาคเอกชนเข้ามาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยครับ
ความขัดแย้งในเมียนมาตลอดระยะเวลากว่า สาม ปีกำลังส่งแรงกระเพื่อมเป็นวงกว้างในระดับภูมิภาค กระสุนลูกหลงข้ามแดน เครื่องบินรบรุกล้ำน่านฟ้า การค้ามนุษย์และยาเสพติด กลายเป็นโจทย์ท้าทายสำคัญ ไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันยาวกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ได้รับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้ ศูนย์นโยบายยุทธศาสตร์ได้เปิดตัวเอกสารข้อเสนอเพื่อสร้างสันติภาพและเสถียรภาพระยะยาวในเมียนมา เอกสารฉบับนี้เสนอแนวทางแก้ปัญหาผ่านมาตรการทางการทูต การจัดการความมั่นคงชายแดน การสร้างความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจ และการตอบสนองด้านมนุษยธรรม สุภลักษณ์ กาญจนขุนดี กรรมการศูนย์นโยบายยุทธศาสตร์ ผู้นำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในเมียนมา อธิบายถึงจุดเด่นของเอกสารฉบับนี้
สำหรับอาเซียนนะครับเป็นข้อเสนอซึ่งเราต้องการที่จะ ให้อาเซียนมี standing special envoy หมายถึงว่า Special envoy ที่มีลักษณะประจำนะครับมาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็แต่ละประเทศก็ rotate กันตามตามวาระของประธาน มันทำให้การทำงานไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ได้ mandate ชัดเจนนะงานในกลุ่มอาเซียน มันกลับกลายเป็น Special Envoy ของประเทศที่เป็นประธาน อันนั้นมันทำให้งานไม่ไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ ไม่ไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างชัดเจนนะ
ขณะที่อิทธิพลของจีนเหนือรัฐบาลทหารและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่ม อาจเป็นช่องทางให้ไทยสามารถใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาร่วมกันของไทยกับจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สิ่งที่มันเป็นปัญหาร่วมกันอยู่ก็คือว่าไทยเนี่ยก็ต้องการความสงบ พอสมควรเพื่อที่จะทำให้ระบบเศรษฐกิจการค้าชายแดนของเรานี่เป็นไปได้ นะครับแต่ทีนี้จีนเนี่ยเขามีโมเดลที่ทำอย่างกรณีของเมียนมา China Economic Corridor ซึ่งทำอย่างนั้นไทยเนี่ยก็จริงๆแล้ว corridor ของไทยก็มีนะครับก็คือ corridor จากแม่สอดย่างกุ้งอันนั้นคือ corridor ของไทยเหมือนกันทีนี้โมเดลที่จีนทำเนี่ยเขาเนี่ยไม่สามารถมีอิทธิพลต่อกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มแต่ไทยมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไทยจะสามารถ offer ให้จีนเสนอได้ว่าถ้าหากเราสามารถจัดการชายแดนร่วมกัน หรืออย่างน้อยที่สุดใน สองสาม ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มีความสงบ จีนช่วยพูดกับ เอส เอ ซี ว่า ถ้าจะให้เขามายอมตกลงทำอย่างตัวอย่างที่เราเสนอก็คือ Corridor สำหรับการส่งสินค้าและความช่วยเหลือเนี่ยไปผ่าน จีนก็คงจะต้องไปช่วย convince หน่อยว่าให้ทำอย่างนี้เนี่ยเราจะสามารถ deliver สินค้าและความช่วยเหลือผ่านเส้นทางซึ่งไม่ปลอดภัยช่วงนี้ได้ อันนี้เราสามารถร่วมกันได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าไทยจะพูดกับจีนได้ก็คือจริงๆแล้วไทยกับจีนมีผลประโยชน์ แบบ bilateral ค่อนข้างเยอะนะครับ เราเราพัฒนาหลายโครงการร่วมกัน เรามีการค้าการลงทุนอยู่ด้วยกันมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย พม่าเมียนมาเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ สามารถที่จะมีผลประโยชน์ร่วมกันได้ อย่างเช่นโครงการที่ไทยก็เล็งอยู่และจีนก็เล็งอยู่ เช่นโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำที่อยู่ริมชายแดนไทยนะครับ บริษัทจีนก็เข้ามาลงทุนอันนี้สามารถที่จะมานั่งคุยแล้วก็แล้วก็สามารถที่จะจัดการได้
เอกสารฉบับนี้วางกรอบเวลาในการดำเนินตามนโยบายไว้สามระยะ เริ่มตั้งแต่การสร้างความมั่นคงชายแดนผ่านการประสานงานกับทุกฝ่ายในเมียนมาและจัดตั้งคณะทำงานร่วมกัน ระยะที่สองเป็นการสร้างระเบียงด้านมนุษยธรรมควบคู่กับการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานทางการค้าที่ท่าเรือในจังหวัดระนองเพื่อสร้างทางเลือกด้านโลจิสติกส์ให้หลากหลายมากขึ้น และระยะที่สามเป็นการวางบทบาทให้ไทยเป็นหัวเรือสำคัญในระดับภูมิภาคเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างกระบวนการทางกฎหมายให้ผู้อพยพหนีภัยความรุนแรงจากเมียนมาสามารถเข้าถึงการจ้างงานและการศึกษา ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญเอกสารฉบับนี้ยังมีจุดที่ต้องพัฒนาต่อไปเพื่อสร้างสันติภาพในระยะยาว แต่การนำเสนอสู่สาธารณะก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดให้ภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นแม้ว่าความพยายามในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในเมียนมาซึ่งถือเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยาวนานมากที่สุดในโลกจะเต็มไปด้วยความท้าทายมากมายก็ตาม